สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์ว่อนหนังสือราชการสั่งอปท.เป็นแรงงานช่วยงานศพพ่อบิ๊กจังหวัดกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพหนังสือราชการเป็นจดหมายมอบหมายภารกิจพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดโดยหนังสือดังกล่าวได้เรียนนายกเทศมนตรีตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในจังหวัดโดยมีกำหนดการจัดงานศพที่จัดขึ้นทั้งยังระบุหน่วยงานพร้อมภารกิจของเจ้าหน้าที่โดยแต่ละองค์กรจัดเจ้าหน้าที่ราว สิบถึงสิบห้า คนเพื่อช่วยเก็บขยะจัดรถรางบริการน้ำดื่มดูแลจราจรต้อนรับประชาชนไปยันจัดหาอาหารไม่ว่าจะของคาวของหวานรวมทั้งหมด สิบห้า หน่วยงานด้วยกันซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยครับแต่ในส่วนของหนังสือราชการแบบนี้อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเพื่อกำชับท่านได้ศึกษาเป็นแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การจัดงานศพบิดาของข้าราชการนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเอกชนไม่ใช่เรื่องราชการหน่วยงานราชการไม่มีอำนาจเบียดเบียนเอาทรัพยากรบุคคลในหน่วยงานราชการที่มีไว้บริการประชาชนไปทำเรื่องส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รัฐคนใดคนหนึ่ง สอง ในฐานะที่กำกับดูแลอปท.แม้จะมอบภารกิจในเรื่องราชการให้อปท.ก็ยังไม่มีอำนาจเพราะล้นกรอบการกำกับดูแลกลายเป็นบังคับบัญชาสั่งการคำลงท้ายหนังสือขอความอนุเคราะห์แต่ชื่อเรื่องกับสิ่งที่ส่งมาด้วยเป็นบัญชีมอบหมายภารกิจแต่นี่กลับสั่งให้เกณฑ์เอาบุคลากรทรัพยากรของอปท.ที่มีไว้เพื่อทำงานให้ประชาชนเพื่อนำไปใช้ในเรื่องงานส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งความผิดฐานทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่นั้นมิได้จำเพาะแต่ทุจริตเกี่ยวกับเงินแต่ความหมายรวมถึงนำคนของทางราชการไปทำเรื่องส่วนตัวด้วยอย่าหาทำเลยครับโดยเฉพาะการทำหนังสือราชการสั่งมอบภารกิจไปรังแกอปท.แบบนี้ซึ่งท่านนายกอปท.ที่ส่งคนไปจะพลอยเดือดร้อนกับความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันครั้งพร้อมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเอารถยนต์ของรัฐไปใช้งานส่วนตัวเท่ากับวินัยร้ายแรงเอาบุคลากรของรัฐไปใช้ส่วนตัวเท่ากับจุดๆๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคำว่าอนุเคราะห์คำนี้อปท.ต้องคิดให้ดีว่าอยู่ในหน้าที่และอำนาจหรือไม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสั่งเขาจ้างเอางบจากไหนกันครับน่าจะร้องให้สอบวินัยบ้างนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางครั้งความไม่รู้มันน่ากลัวการไม่รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองเป็นเรื่องน่าละอายยิ่งนักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถึงต้องออกหนังสือเลยมอบหมายไม่ต่างจากการสั่งการให้จัดหาที่มาของงบจากไหนเวลาราชการอีกด้วยชัดเจนค่ะงานนี้พ่อตายคนรู้ทั้งประเทศเลยดังสมใจค่ะเรื่องนี้น่าจะยาวเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ